65 65นี่ไง มาไหนๆก็ไหนแล้วมาส่งกันสักหน่อยดีกว่าถ้าออกคือดีถ้าไม่ออกก็เติมเพิ่มก็แค่นั้นแหละอ๋อใช่มาสักหน่อยแล้วกัน แน่นอนแหละว่าเราการันตีเลือกธนูนะครับ Polar Star และ Polar Star ทำอะไรได้บ้างและมันดูน่าสนใจหรือเปล่าและทำไมถึงผมอยากจะสุ่มมันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปผมก็น่าจะเข้าใจนะว่า Cri Rate มันสูงกว่า Skyward Harp ใช่สูงกว่า และที่น่าสนใจกว่าก็คือ stat Refine หรือขัดเกลานี่ออกแนวไปทางด้านของ Thundering Pulse มันเรียกว่า Thundering Pulse หรือเปล่าใช่ไหม ไอ้ธนูอีกอันหนึ่ง Thundering Pulse Thundering Shooter Thundering Pulse ถูกแล้วใช่ก็คืออันนี้นะมันจะออกคล้ายๆกับ Thundering Pulse ซึ่งจาก Cri Damage จะกลายเป็น Cri Rate แทน และ stat ก็จะดูคล้ายคลึงกันมากคล้ายคลึงกันมากแค่ต่างจากตรงที่ว่า อันนี้มันเพิ่มอะไรวะอันนี้มันเพิ่ม Attack 20% ตั้งต้นนะ แล้วก็เพิ่ม normal attack damage ก็คือโจมตีปกตินั่นแหละ เพิ่มขึ้น 40% แต่จากการเพิ่มเป็น normal attack มันจะกลายเป็นทางด้านของ attack โดยรวม ผมก็เลยสนใจ เพราะว่า มันจะมีการเพิ่ม damage ของพวก ชาร์จโจมตี ulti Riptide นู่นนี่นั่น attack มันช่วยเพิ่มตรงนั้นทุกส่วนเลยนะทุกส่วนเลยมันเหมือนกับเราใส่เซตออกมันเอาง่ายๆนะมันเหมือนกับเราใส่เซต น้ำสี่ ที่มันเพิ่ม elemental skill ใช่ไหมหรือโจมตีปกติเอ๊ะทักอย่างนี่แหละและเปลี่ยนเป็นใส่กราดิกราดิมันช่วยเพิ่มทุกอย่างถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปสักทางแต่มันช่วยเพิ่มทุกอย่างอะไรประมาณนั้นออกแนวเดียวกันออกแนวเดียวกัน ก็สักหน่อยแหละมันก็เลยทำให้ผมอยากจะสุ่มมากๆและยิ่งแบบเนี่ย ไอ ที่มันติดมาอยู่แล้วก็คือ elemental skill กับ elemental burst ที่เพิ่มขึ้น 12% อันนี้ก็น่าสนใจมากๆน่าสนใจมากยิ่งขัด 5 นะผมว่าแรงกว่า stringless แน่ๆแต่ล่าสุดผมสุ่มไปเท่าไหร่นะ เหมือนครั้งก่อน 10 60 60 โลเลยเหรอ ใช่อ่ะ นี่ผมสุ่มไป60 โลเลยเหรอ จริงอ่ะ ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยสุ่มไป60 โลเลยเหรอ อ๋อ CMC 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 ก่อน CMC ก่อน โอเค โลวันนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่อ่านต่อละ เราจะพิสูจน์ว่ามันไม่มีผลอะไรกันเราเพราะคนเกลือๆอย่างเราก็ ไม่มีอะไรทำอะไรไม่มีอะไรทำอะไรเราได้หรอกจริงๆ จริงๆเลย อันนี้รอบที่70 60 roll ออกที่70ออกก่อน soft ไม่อาวุธมัน65เออว่ะ65ถูกแล้ว อ๋อโอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้เออว่ะตอนแรกนึกว่าตัวละคร ช็อกไปนิดนึงช็อกไปนิดนึงเกือบแล้ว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  แต่ถ้าเกิดออกก่อน5 roll แรกก็ไม่ชอบอยู่ดีนะ แต่มันน่าจะมา5 roll หลัง อันนี้6 2 6 6 3เดี๋ยวมาคุยกันก่อนเดี๋ยวมาคุยกัน ตู้อาวุธ มี pity อยู่ที่80 soft pity อยู่ที่65มันออก63และ แม่งเป็นหอก Skyward ก่อน soft pity ตั้ง2 roll อ๋อ สุดยอด โอ้โหผม save ได้ทั้ง2 roll ผมโคตรดีใจเลยแม่งไง ว่าค่ามีเลยไหมเนี่ย อ๋อ เครียดเลยเครียด เครียดเลยโอเคไปแล้ว1รอบ รอบ2มา เมื่อกี้7ใช่ไหมอันนี้ก็ นั้น63อันนี้ก็เป็น13 13 13 13เอ้ยโนเอลมาจากไหนวะแต่ก็ไม่เป็นไร13 13อ่ะตีกลมๆก่อนให้ได้เป็นอีก3 roll อีก3 roll ให้กลายเป็น ไม่ มัน17อีก3 roll ก็เป็น20โอเคอีก3 roll ก็เป็น20อ่ะตีกลมๆให้ได้20ก่อนเลย อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นวะ ตอนนี้ผมปรับอารมณ์ไม่ทัน เอาจริงๆนะ ตอนนี้ปรับอารมณ์ไม่ทัน โอเค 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 โอเคโอเค อันนี้ปรับอารมณ์ไม่ทันแบบไม่ทันเลย ตอนนี้ปรับอารมณ์ไม่ทันจริงๆอ๋อ อะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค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 ได้ดิได้ดิได้ดิสรุปก็คือการันตีอยู่ดีแต่โอเคนะอย่างน้อยมันก็ออกไวอย่างน้อยย้ำว่าอย่างน้อยครั้งนี้มันก็ออกไว และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ The Hunt Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold หรือเพื่อนๆจะลองดูโปรโมชั่นสุดคุ้มของทางร้านอีกก็ได้เหมือนกันนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะตีกลมๆสักหน่อย อันนี้คือการันตีแล้วนะ <laughs> ทำไมผมไม่ skip วะเอ๊ะนั่นแหละ อันนี้ roll ที่20 roll ที่20อย่างเอ้ยเดี๋ยวแน่ดีนะได้ตัวละครก็ถือว่าดีนะครับเพราะผมก็จะได้เศษเหรียญ roll ที่30อย่าง เนี่ยพอการันตีแม่งก็ออกลึกลึก roll ที่40ป่ะ40เดี๋ยวแน่โอเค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  ที่50ลึกลึกเนี่ยอุ้ยดาบใหม่เพิ่งได้ดาบแรกด้วยนะอันแรกด้วยนะเพิ่งสังเกตว่าสุ่มมาสักพักแล้วเพิ่งได้
さんが二人。
กี่โลนะ เมื่อกี้60ใช่ป่ะ60หรือเปล่าหรือ50ป่ะ50หรือ60 60หรือ50ใช่หายแล้วลืม50ใช่ไหมโอเคอันนี้60อันนี้60อันนี้60 60โอเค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 เข้าใจได้เข้าใจได้แล้วจากนั้น61 62สัก 2,000 ก็พอ63ต้องพอแหละ 2,000 เพราะ63ไม่ออกเพราะมันจะอยู่ที่65 66นะ64 65 65นี่ไงการันตีนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยได้ธนูใหม่มาแล้วถือว่าโอเคนะ ตอนแรกนึกว่าจะจุกกว่านี้เอาจริงๆนะถึงแม้ว่าเราจะได้ของ